ครับ ก็ต่อไปนะครับ เป็นเรียนภาษาอังกฤษแบบลูกทุ่ง All in One English two นะครับ ชุดที่ สอง เริ่มต้นจาก The truth is at the time there was a great job market for engineers and stories of red carpets and multiple job offers and outlandishly high starting salaries were laid on us regularly by teachers and counselors, and in my case, by my parents. Just about every boy who could get a B or better in math and science courses decided that he was born to be an engineer, and I saw no reason to buck the trend. Why chemical engineering? Because, sadly, this is also the truth. I had gotten a chemistry set for my birthday, and I thought pouring one liquid into another and having it turn green was seriously cool. ดูความหมายกันนะครับ เริ่มตั้งแต่ the truth ตัวนี้ the truth ถ้าอ่านออกเสียงให้ถูกนะครับ T R U T H ถ้าเขียนมาเป็นภาษาไทยนะถ้า T นะครับ แล้วก็แต่ตัว T H เนี่ยนะครับ อ่านออกเสียงลำบากเหมือนกัน ตัวนี้จริงๆเนี่ยอ่าน the truth นะครับ ผมใช้สระอูแล้วก็ทอทง the truth ครับซึ่งเป็นความจริงเนี่ย ก็คือในช่วงเวลานะครับที่มีนะครับตลาดงานนะครับมากๆนะครับมีคือพูดง่ายว่ามีงานเสนอออกมาเนี่ยมากเหลือล้นเลยสำหรับวิศวกร uh, stories of red carpets ก็คือ stories เนี่ยมันก็แปลได้หลายความหมายนะครับ three story building ครับตัวนี้ um, three story B U I L D นะครับก็คือเป็นตึก สาม ชั้น อาคาร สาม ชั้นนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือ story ก็แปลว่าเรื่องราวก็ได้ ทีนี้ในตัวนี้เนี่ยมันคืออะไร ถ้ามามองดู red carpets carpets ก็คือพรมกับ red สีแดง เกี่ยวกับพรมสีแดง อันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะครับ ตรงนี้ถ้าเป็นมีเรื่องราวหลาย ๆ เรื่องราวเกี่ยวกับพรมสีแดง แล้วก็ multiple job offers นะครับ ก็คือมีงานจำนวนมากนะครับเสนอออกมา and outlandishly high starting salaries นะครับคำนี้เป็นคำคำเดียวกันทั้งชุดเลย แปลจากหลังมาหน้านะครับ ก็คือเงินเดือนเริ่มต้นที่สูงอย่างมากนะครับ outlandishly แปลว่าผิดปกติไม่ธรรมดาประหลาดอะไรทำนองนั้นนะ Were laid นะครับ oh, sorry laid นะครับก็คือเอ่อเป็นการวางอยู่ต่อหน้าเราเนี่ย regularly อย่างสม่ำเสมอ โดยครูและก็ที่ปรึกษา And in my case by my parents แต่สำหรับในกรณีของผมแล้วเนี่ย มันได้นะครับแรงกระตุ้นหรือว่าคำแนะนำมาจากคุณพ่อคุณแม่ Just about every boy who could get a B or better in math and science courses ครับทีนี้เรามาดูว่าไอ้ just about every boy ถ้าเราไม่มี just about every boy ก็คือเด็กทุกคนนะครับแต่ผลปรากฏว่าถ้าใส่ just about นะครับ about แปลว่าเกี่ยวกับ หรือประมาณก็ได้นะครับ ประมาณ สิบ บาท สิบเอ็ด บาท เราใช้คำว่า about ก็ได้ ตัวนี้กลับกลายเป็นว่าเกือบนะครับ ก็ถ้าคำสี่ตัวมาเรียงกันก็ไม่ได้แปลว่าเป็นเด็กทุกคน แต่กลับกลายเป็นว่าเด็กเกือบทุกคนนะครับ just about every boy ที่สามารถเรียนได้เกรด B หรือดีกว่าในวิชาไหนอะในวิชาคณิตศาสตร์ และก็วิทยาศาสตร์เนี่ย ก็ได้ตัดสินว่า he was born to be an engineer อืมก็เราเกิดมาเป็นวิศวกรแท้ๆเลย And I saw no reason to buck the trend นะครับ แล้วก็ผมไม่เห็นเหตุผลนะครับอะไรเลย ที่จะมา buck the trend ตัวนี้ก็แปลกๆนะครับ buck จริงๆแล้วเนี่ย B U C K แปลว่ากวางตัวผู้นะครับ ถ้าเป็นกวางตัวเมียก็คือมีแยกไปอีกนะครับ doe กวางตัวเมีย ทีนี้ buck the trend มันคืออะไร trend ก็แปลว่านะครับแนวโน้มเหมือนกับอีก สิบยี่สิบ ปีโลกของเราจะมีแนวโน้มมีประชากรเพิ่มเป็นไม่รู้กี่หมื่นล้านคนแสนล้านคนอะไรทำนองนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือใช้คำว่า trend ทีนี้ buck the trend ก็คือก็คงจะแปลคร่าวๆว่าก็คือคงจะไม่มีอะไรที่มาคือเหตุผลที่บอกว่ามีนักเรียนเนี่ยได้เกรด B ในวิชาคณิตศาสตร์แล้วก็วิทยาศาสตร์เนี่ยก็คงแล้วมากลายว่าถือว่าเกิดมาเป็นวิศวกร ก็เลยเลือกวิชาชีพทางด้านวิศวกร ผมก็คงไม่มีเหตุผลอะไรนะครับ ที่จะไปไปเบรกนะครับไอแนวความคิดหรือว่าแนวทางการเลือกเลือกอาชีพนะครับตรงนี้ได้ ทีนี้ why chemical engineering แล้วทำไมต้องมาเรียนต้องเป็นวิศวกรรมศาสตร์เคมีล่ะ Because sadly this is also the truth, I had gotten a chemistry set for my birthday. ความหมายก็คือว่า ก็มาดูเหตุผลของตัวของผมเองแล้วกัน เนื่องจากโดยเป็นเรื่องที่น่าเศร้า แต่มันก็เป็นเรื่องจริงนะก็คือผมได้รับนะครับชุดอะไรไม่รู้เกี่ยวทางด้านเคมี อาจจะเป็นชุดทดลองนะครับ แล้วก็เป็นของขวัญวันเกิด I and I thought pouring one liquid into another and having it turn green was seriously cool. ผมก็คิดว่าเมื่อเทของเหลวนะครับ อันหนึ่งลงไปใส่ของเหลวอีกอันหนึ่งเนี่ย แล้วผลปรากฏว่ามันเปลี่ยนสีเป็นสีเขียวเนี่ย ดูแล้วมันแบบว้าวเจ๋งอย่างไม่น่าเชื่ออะไรแนวๆนี้นะครับ นี่ก็คือความหมายของประโยคหรือว่า paragraph ทั้งหมด ทีนี้เรามาแกะรายละเอียดของเรา เรามาดูครับคำศัพท์อะไรที่มันมีอะไรที่น่าสนใจที่เราพอจะเล่นกับเขาได้ไหมนะครับ carpet ตัวนี้นะครับแกะกันเล่นๆ car บวกถ้าเรามองดู pet อืมแปลว่าพรม car นะแปลว่าเป็นรถนะครับบวกกับ pet นะครับ ตัวนี้เป็นว่าแปลว่าสัตว์เลี้ยงพวกหมาแมวหมาแมวอะไรแนวนี้นะครับ แต่ผลปรากฏว่ามาผสมกันแล้วเนี่ยกลับกลายเป็นคำว่าแปลว่าพรม เหตุผลที่ยกประเด็นตรงนี้ก็คือว่าศัพท์ภาษาอังกฤษบางคำเนี่ยสามารถแยกได้แล้วช่วยให้เราจำนะครับเเหมือนถ้าเราพูดกันภาษาไทยว่ารถยนต์อย่างเงี้ยเราแยกออกมาเป็นรถกับยนต์ มันก็คือรถที่ใช้เครื่องยนต์ก็สิ่งที่เราขับนะครับอยู่ทุกวันนี้นั่นแหละ เช่นเดียวกันกับไอ้คำว่า break นะครับบวก fast เราก็รู้อยู่แล้วนะครับว่ามันก็คือ breakfast อาหารเช้า ถามว่ามันมีอะไรไหมที่สื่อความหมายว่ามันคืออาหารเช้า break แปลว่าหยุด fast แปลว่าเร็ว หยุดแบบเร็วมันก็เป็นไปได้ครับทานอาหารเช้าเร็วๆก็คือไม่ทำอะไรเลยไม่ทำงานทานข้าวเช้าอย่างเดียวโอเคก็แล้วแต่ละกันว่าบางคนเอ๊ะทานอาหาร บางทีมันไม่ใช่หยุดแบบเร็วๆนะนะนั่งแช่กันนะครับทานกาแฟกันทานข้าวเช้าคุยกันเป็นครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งอะไรแนวนั้นก็แล้วแต่นะครับ ดูคำศัพท์ที่น่าสนใจต่อไปอีก gotten นี่ก็เป็นโยงเกี่ยวกับเรื่องของคำที่มาจากคำว่า get ก็อย่างที่ผมย้ำแล้วย้ำอีกนะครับ บางคนก็ไปเอาตารางมาท่องเลยนะว่าสมัยก่อนว่าไอ้กริยาช่องที่หนึ่งใช้อะไรกริยาช่องที่สามเนี่ยใช้อะไรนะครับ แต่ตรงนี้ก็คือเราจดใส่สมุด เมื่อเราเห็นเรื่อยๆ เราก็จำได้เองนะครับ get got ช่องที่สอง แล้วก็ต่อไปก็คือ gotten ฝรั่งเองก็ละเลยเหมือนกันนะครับ แทนที่จะพูดว่า gotten มันยาวเกินไป ก็กลายเป็นว่าใช้คำว่า I had got เฉยๆซะอย่างนั้น um, pouring ก็แปลว่าเทนะครับ pour หลายคนก็บอกว่า เอ๊ะ P O U R แล้วก็ poor ตัวนี้ก็เหมือนกัน แต่ตัวนี้แปลว่าจนใช่ไหมครับ ที่คุ้นเคยกัน poor นะครับ ก็ออกเสียงคล้ายๆกัน ก็ไม่ต้องไปกังวล ถ้ามันเข้ารูปประโยคว่าเมื่อไหร่ปั๊บเนี่ย เราก็รู้ว่าจะจะแปลแปลว่าจน หรือว่าจะแปลแปลว่ารินครับ ก็แล้วแต่ um, it turned green was seriously cool ไอ้ส่วน seriously cool ก็ให้เราจำไว้ซะนะครับ หรือว่าไปเปิดดูว่า เอ๊ะ เราใช้คำว่า seriously cool เราไม่ใช้คำว่า serious cool นะครับส่วนไวยากรณ์ทางด้านอื่น ลองดูซิว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ multiple job offers ตรงนี้ถ้าเรามองดูเร็วๆก็คือ เอ๊ะ งานมันไม่สามารถไปเสนอให้คนอื่นได้ มันน่าจะถูกเสนอมานะครับ แต่ผลปรากฏว่าตรงนี้เนี่ยใช้ offers เติม s แต่ไม่ใช่เติม ed multiple แปลว่าหลากหลายนะครับ job offers แสดงว่า offer multiple offers นะครับ ไม่ใช่ multiple job นะครับ กลายเป็น multiple offers เป็นการเสนองานให้หลาย ๆ อย่าง อันนี้ก็เหมือนกัน outlandishly นะครับ เราไม่ใช่ outlandish นะครับ ขยายคำว่าหน้า high ก็ต้องเติม ly ก็ไปเปิด Google ดูว่าไอ้คำคำนี้เนี่ยที่เติม ly มันทำหน้าที่อะไรในประโยคตรงนี้นะครับ um, every boy เราก็รู้อยู่แล้วนะครับ ทุกๆคนไม่เติม s นะครับ ถ้ามี every หรือว่า each um, no reason to buck the trend by chemical engineering because sadly this is also the truth. I had gotten a chemistry set for my birthday and I thought นะครับ uh, ตัวนี้ thought T H O U หลาย T H O U G H T หลายคนอ่านออกเสียงลำบากนะครับ thought ถ้าผมอ่านจริงก็คือน่าจะเป็นลักษณะนี้ thought นะครับ Pouring one liquid into another and having it turn นะครับ อีกคำหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ having it turn นะครับ ผลปรากฏว่า it เนี่ยเป็นเอกพจน์ turn ไม่เติม s นะครับคล้ายๆ having my hair cut นะครับ ก็กลายเป็นว่า having บางสิ่งบางอย่าง แล้วก็ตามด้วยกริยา ช่องที่หนึ่ง เพราะ turn เนี่ย ถ้าเราสังเกตมันไม่ใช่ช่อง มันน่าจะเป็นช่องที่สาม เพราะว่ามันอดีตของ turn นะครับ ก็คือต้องเติม ed อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือสิ่งที่เราเรียนรู้ได้จากไอ้ตัวนะครับประโยคตรงนี้ครับ วันนี้แค่นี้ครับ ขอบคุณมากครับ